สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Web Level 5 Channel กับเกม Blue Protocol:Star Resonance กันอีกเช่นเคยนะครับผมและหลักวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งระบบนะครับที่มาพร้อมๆกันกับตัวของระบบชุดเซตนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่ามันเป็นระบบที่จะทำให้ตัวละครเติบโตขึ้นไปในอีกระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าในตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้เติบโตถึงขั้นสุดนะครับแต่ว่าเดี๋ยวในอีกอนาคตไม่กี่วันเนี่ยก็ทำให้ตัวละครเนี่ยเก่งขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะครับนั่นก็คือตัวของระบบโมดูลนั่นเอง ระบบโมดูลจะมีความสามารถให้กับตัวละครเติบโตขึ้นได้อย่างไรนะครับผมและเราจะทำระบบนี้ยังไง ให้ตัวละครเก่งขึ้นบ้าง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ของเกม Blue Protocol:Star Resonance กันด้วยนะครับ UgPhone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทเหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม UgPhone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ MVIP ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ 2 เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level 5 เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ
กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหม ผมขอแนะนำเจ๊น้ำการค้าเลย ราคาสุดคุ้ม เติมง่าย สะดวก ปลอดภัย แอดมินคอยบริการ 24 ชั่วโมง ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย มีเกมมือถือให้เลือกหลากหลายเกม ไม่ต้องกลัว ID โตช้าอีกต่อไป เพชรเปิดกาชาไม่พอใช่ไหม ID ไม่ยอมเติบโตสักที ก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยละกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ
อันดับแรกก่อนเลยละกันนะครับ เราก็ต้องพามาดูกันก่อนนะครับ ว่าจะตัวระบบตรงนี้จะเข้าได้จากที่ไหนนะครับผมวิธีเข้าได้นะครับ ผมก็จะต้องเปิดหน้าต่างตัวละครขึ้นมานะครับ มันจะมีหน้าต่างตัวของโมดูลขึ้นมาในส่วนของตรงนี้นะครับ คิดว่าในมือถือก็คงจะอยู่ในหน้าต่างเดียวกัน อาจจะอยู่ในคนละจุดกันนะครับ ผมตรงนี้ก็ลองหาจุดที่เข้ากันเอาดูแล้วกันนะครับ ผมตัวของโมดูลเนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งระบบที่จะเพิ่มศักยภาพให้กับตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นพอสมควรเลยนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับผมอาจจะยังไม่ได้เก่งขึ้นมากนะครับ แต่แน่นอนว่าพอถึงในจุดๆหนึ่งเนี่ยจะทำให้ตัวละครเราเนี่ยเก่งขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันยังมีเปิดให้เราใช้งานเพียงแค่ 2 ช่องเท่านั้นนะครับ แต่ว่าในอีก 3 วันนะครับผมก็จะมีเปิดให้เราช่องที่ 3 และในอีก 10 วันนะครับผมจะเปิดให้เราในช่องที่ 4 ซึ่งมันจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยใส่ได้เยอะขึ้น จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมีค่า status ที่จะทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นเป็นอย่างมากในส่วนของตรงนี้นะครับผม ภายในระบบโมดูลนะครับก็ต้องบอกตามตรงว่ามันมี option หลาย ๆ อย่างเลย ที่จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นนะครับผมก็จะมีตั้งแต่การ boost damage กายภาพการ boost damage เวทการเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เพิ่มนั่นคือต้องบอกตามตรงนะ ว่ามันมีออฟหลายอย่างจริง ๆ นะครับ แล้วก็มีหลายประเภทด้วย ซึ่งเราจะต้องแบ่งแยกประเภทของโมดูลก่อนนะครับผมประเภทของโมดูลเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ประเภทด้วยกันนะครับหนึ่งเลยก็คือโมดูลประเภทโจมตีนะครับผมเดี๋ยวเราต้องไปในร้านค้ากันก่อนละกันนะครับอ่ะส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นตัวของโมดูลสายโจมตีนะครับผมจะเป็นกล่องหน้าตาแบบนี้นะฮะโมดูลไม่ทราบต้นฉบับสาย Attack นะครับก็จะเป็นของสายโจมตีต่างๆ ก็คือตัวละคร damage ไม่ว่าจะเป็น Frost Mage Marksman White Knight นะครับผมหรือว่าจะเป็นStorm Blade อะไรพวกนี้นะครับที่เป็นสาย damage ทั้งหลายนะครับผมจะต้องใช้โมดูลชนิดนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นโมดูลสายแทงนะครับก็จะเป็นตัวของ Protector นะครับผมจะเป็นตัวของดาบโล่นะครับแล้วก็ดาบคล้ายๆ ดาบสามเหลี่ยมอะไรอย่างนั้นนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอาชีพนั้นมันชื่ออะไรนะจำไม่ได้เหมือนกันนะครับก็จะใช้ตัวของโมดูลสายป้องกันนะครับถัดมาก็อีกประเภทหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวของ Healer แล้วก็กีตาร์นะครับผมก็จะใช้ตัวของโมดูลสาย support ซึ่งโมดูลแต่ละประเภทเนี่ยจะเพิ่มศักยภาพให้กับตัวละครไม่เหมือนกัน ก็แบ่งแยกตามประเภทเลยสาย Attack เน้นในเรื่องของการโจมตี สาย Protect ก็จะเน้นในเรื่องของการเพิ่มพลังป้องกันนะครับแล้วก็สาย Support ก็เน้นในเรื่องของการสนับสนุนนั่นเองนะครับหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับณปัจจุบันนะครับผมจะหาได้หลักๆ อยู่ทั้งหมด 2 ที่ในการแลกก็คือ 1 ในร้านค้า Corner Coin ที่มาจากร้านค้า Color นะครับ จุดที่ 2 จะมาจากตัวของกิจกรรม Sea Breeze Festival นะครับผมมันจะเป็นกล่องด้านล่างนะครับอ่ะอยู่นี่นะครับผมใครยังไม่ได้แลกก็สามารถแลกเพื่อที่จะมาเปิดตัวของโมดูลเหล่านี้ได้นะครับผมจริงๆแล้วนะครับมันจะมีอีกที่หนึ่งนะครับผมแต่เดี๋ยวเราจะไปพูดหลังจากนี้ละกันนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่การแลกแต่เป็นการย่อยแล้วก็ซื้อใหม่นะครับอ่ะโมดูลตัวนี้ทำงานยังไงนะครับผมเวลาที่เราจะเลือกใช้หรือว่าเลือกใช้งานเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะครับอันดับแรกก่อนเลยนะครับที่เราจะต้องรู้นะครับผมคืออย่างที่ผมบอกว่าโมดูลเนี่ยมีหลายประเภทนะครับตั้งแต่ Intelligent Boost Strength Boost Elite Strike มันยังมีในเรื่องของการเพิ่ม Agility Boost Focus Boost ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับสายการเล่นของตัวเรานะครับผมว่ามันเพิ่มอะไรยังไงเท่าไหร่กันบ้างนะครับทีนี้ต่อมานะครับเราจะต้องดูนะครับผมว่าในส่วนของ stat ต่างๆ ที่มันจะเพิ่มขึ้นมาให้กับตัวละครเราเนี่ยมันจะเพิ่มอะไรบ้าง สามารถกดได้ที่ส่วนของข้อมูลตรงนี้นะครับ อย่างตัวของ Intelligent Boost ปัจจุบันของผมเป็น Level 5 นะครับผมจะเพิ่มในส่วนของ MATK 25 หน่วย เพิ่ม INT 30 หน่วย แล้วก็เพิ่ม Damage เวทอีก 3.6%ซึ่งมันจะทำให้ตัวละครเนี่ยตีเวทแรงขึ้น หรือ Elite Strike นะครับผมจะเพิ่มในเรื่องของพลังโจมตี 5 หน่วยนะครับ ซึ่งจะเป็นเลเวล 1 เช่นกันนะครับ แน่นอนว่าตัวของโมดูลตรงนี้เนี่ยมันจะมีการอัพเลเวลได้นะครับ แต่วิธีการอัพเลเวลของการอัพโมดูลอันนี้นั้นก็คือ การเอาโมดูลที่เป็นประเภทเดียวกันมาใส่ในช่องที่เรามีอยู่ณปัจจุบันนะครับ ซึ่งเราต้องดูด้านซ้ายนะครับผมอย่างเช่นด้านซ้ายเนี่ยเป็นอันที่ 1 เลยนะครับโมดูลที่เป็นไอคอนรูปคล้ายๆหน้าหมาป่าอันนี้เนาะก็คือตัวของ Elite Strike จะมีบวก2นะครับก็คือบวกให้ 2 แต้มนะครับอ่ะกับตัวของด้านขวานะครับที่เป็นรูปกระทานะครับจะบวกให้ 10 แต้มก็คือตัวของ Intelligent Boost นะครับยิ่งเราเนี่ยหาโมดูลที่มีแต้มเยอะกับความต้องการหรือว่าสายเรามากเท่าไหร่นะครับเขาก็จะมาบวกแต้มในส่วนของคุณสมบัติของเนี้ยให้กับเรานะครับยิ่งแต้มสูงเลเวลจะยิ่งสูงนะครับและยิ่งเลเวลสูงศักยภาพของโมดูลประเภทนั้นๆ ก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าสมมุติ Intelligent Boost ของผมเป็นเลเวล1ก็จะได้แค่ MATK 5 หน่วย แต่ถ้าเพิ่มขึ้นมานะครับผมให้เขา 4 แต้มเนี่ยจะเพิ่ม MATK 10 หน่วย ถ้าหากว่าเพิ่มมาเป็นเลเวล3ต้องใช้ทั้งหมด 8 แต้ม จะเพิ่ม MATK 15 หน่วย และ INT 10 หน่วย และปัจจุบันนะครับผมอยู่ที่เลเวล 18 ยังไม่ถึง 20 ก็เลยได้ผลที่เลเวล 5 นะครับ จะได้ในส่วนของ MATK 25 หน่วย INT 30 หน่วย และ M Damage 3.6%แต่ถ้าสมมุติว่าผมหาได้อีก 2 แต้มนะครับผมอ่ะมันจะทำให้ตัวของโมดูลตรงนี้เป็นเลเวล 6 ก็คือทำให้ถึง 20 หน่วยนะครับผมจะได้ในส่วนของ MATK 30 INT 40 และ M Damage อีก 6%นั่นเองนะครับ ในส่วนของออฟตรงนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่สายอาชีพของเพื่อนๆละว่าเพื่อนๆเนี่ยเล่นอาชีพอะไรนะครับ อย่างเช่นนักเวทอย่างผมเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้แหละ Intelligent Boost นะครับผมและอีกอันหนึ่งที่ผมใช้ก็คือตัวของ Elite Strike นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันยังหาโมดูลที่เพิ่มศักยภาพอันเดียวให้ได้ไม่สูงพอนะครับผมก็เลยอาจจะยังเลือกใช้ไม่ได้ ณ ตอนนี้เวลานี้ผมเลยบอกว่าตัวของโมดูลอาจจะทำให้เราเก่งขึ้นได้ไม่ได้สูงมาก แต่ในอนาคตมันจะทำให้เราเนี่ยบวกได้สูงขึ้นนะครับ อย่างช่องแรกใช่ไหมผมเพิ่มตัวของ Intelligent Boost บวก 10 และช่องที่ 2 ผมใส่ Intelligent Boost อีก 8 หน่วย มันก็เลยได้ Intelligent Boost อยู่ที่ 18 หน่วยนะครับ ถ้ามันถึง 20 ตรงนี้ก็จะเปิดเลเวล 6 มันก็จะทำให้พลังโจมตีของเราสูงขึ้นเป็นอย่างมาก แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะหาออฟอื่นๆเพิ่มเติมอย่างเช่นอันนี้ที่จะได้ตัวของ Cast Focus ที่ 10 แต้มนะครับ Cast Focus เพิ่มอะไรบ้าง เราก็มาดูโฟกัสที่ Level 5 Level 6 ไปเลยนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยเราก็จะต้องเล่น Level 6 อยู่แล้วนะครับผม แต่ว่ามันจะเล่นได้กี่อัน เล่นได้กี่สาย ก็ขึ้นอยู่กับว่าโมดูลที่เรามีเนี่ยมันดีมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ Cast Focus ก็จะเพิ่มในเรื่องของพลังโจมตีทั้ง 2 สาย แล้วก็ความเร็วในการได้เพิ่มขึ้น 12%นะครับผมก็เหมาะกับสายผม ผมต้องใช้เหมือนกัน หรือบางอาชีพนะครับผมอาจจะใช้ในส่วนของ Agility Boost จะเพิ่มอะไร เพิ่ม Level 6 P Damage 6 เปอร์ AG 40 P Attack 30 นะครับ หรือว่าอาจจะเป็น Luck Focus ที่ Level 6 นะครับ จะเพิ่ม Max HP ความแรงของธาตุเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เหมาะกับสาย damage นะครับ แล้วก็ข้างล่างจะเพิ่มในเรื่องของอัตรา crit strike นะครับ ผมก็เหมาะกับตัว damage ที่ใช้ crit strike หรือว่าตัวของสาย heal ที่ทำ damage อย่าง Lucky Strike เพิ่มเติมด้วยนะครับผมตรงส่วนนี้แหละอาจจะต้องเลือกจากในส่วนของ option ของโมดูลก่อนนะครับว่าเราต้องการ option ไหน อย่างผมเลือกได้แล้วว่าผมเนี่ยอยากจะเล่นตัวของ Intelligent Boost ผมก็เลยเลือกในเรื่องของการใส่ Intelligent Boost ไปก่อน 2 ช่องนะครับผมมันจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยมีศักยภาพในส่วนของตรงนี้แหละเพิ่มขึ้นนะครับแน่นอนว่าเดี๋ยวในอนาคตพอเปิดช่องที่ 3 แล้วก็ช่องที่ 4 เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถใส่ได้หลาย option มากขึ้น หรือถ้าหากว่าใครดวงดีนะครับหาอันนึงที่เป็นบวก 10 และเป็นอีกอันนึงนะครับที่เป็นบวก 10 ได้เนี่ยก็จะทำให้ตัวของ option นึงเนี่ยเราสามารถขึ้นถึงเลเวล20 แล้วก็เป็นเลเวล6ได้แล้วนะครับอ่ะแต่แน่นอนว่านะครับผมในเรื่องของโมดูลวิธีการหาโมดูลจากตรงนี้เพิ่มเติมในกรณีที่เราเนี่ยได้มาแล้วในชุดแรกนะครับแล้วก็เลือกใส่แล้วแต่ว่ามันยังไม่เพียงพอกับความต้องการของเราเนี่ยเราจะทำยังไงได้เพิ่มเติมบ้าง เพื่อที่จะหาโมดูลที่เราต้องการได้มากขึ้น เดี๋ยวเราก็จะไปที่ร้านตีบวกกันก่อนละกันนะครับ ในร้านค้าตีบวกที่เรามาถึงนะครับผมจะมี NPC ตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ตรงด้านขวาเป็นผู้หญิงคนนี้เลยเนาะเขาจะชื่อว่า Grace นะครับผม Grace เนี่ยจะเป็น NPC ที่เราเนี่ยสามารถทำการแลกโมดูลจากตัวของเขาได้ หรือว่าทำการย่อยโมดูลจากตัวของเขาได้นะครับ โดยโมดูลที่เราเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะได้ใช้งานละนะครับผมอันไหนที่มันไม่ใช่แบบบวก 10เนี่ยเราก็อาจจะไม่ใช้ละเราสามารถนำโมดูลเหล่านี้แหละมาทำการย่อยได้นะครับ เวลาที่เราย่อยแล้วเนี่ยเขาจะให้วัสดุที่มีชื่อว่า Advanced Module Component นะครับผมมาให้กับเรา ซึ่งมันสามารถนำไปแลกกับตัวของเกรดเนี่ยแหละ ที่เป็นโมดูลอันอื่นๆ หรือว่าเป็นกล่องเปิดโมดูลได้นะครับผมจะอยู่ตรงในส่วนของด้านล่างร้านแลกโมดูลตรงนี้เลยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราเก่งขึ้นนอกจากจำนวนช่องที่มันเปิดทั้งหมด 4 ช่องแล้ว เขายังมีโมดูลสีทองให้กับเราอีกด้วยนะครับ ซึ่งโมดูลสีทองเนี่ยมันจะเป็นโมดูลที่เราจะได้ความสามารถของ skill มาทั้งหมด 3 อันเลยนะครับผมถ้าเป็นสีฟ้าจะมีตัวของจุดตรงนี้ 1 จุด ซึ่งเราจะได้ skill เพียงแค่อย่างเดียวนะครับผมแต่ถ้าหากว่าเป็นโมดูลสีม่วงจะมีจุดตรงนี้ 2 จุด ซึ่งเราจะได้ skill ตรงนี้2 skill นะครับและถ้าหากว่าเป็นโมดูลสีทอง เราจะได้ตรงนี้ทั้งหมด 3 skill นะครับซึ่งมันทำให้เราเนี่ยสามารถใส่ในเรื่องของความสามารถของโมดูลเหล่านี้ได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับตัวของโมดูลสีทองจะปลดล็อกในอีก 17 วันนะครับอาจจะนานนิดหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราไปคาดหวังการใช้งานตัวของโมดูลสีม่วงไปก่อน แล้วก็รอให้มันเปิดครบทุกช่องนะครับอีกประมาณ 4 วันเปิดอีกช่องหนึ่งอีก 11 วันเปิดอีกช่องหนึ่งนะครับและพอถึงอีก 18 วันเนี่ยก็จะเปิดในเรื่องของโมดูลสีทองจะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นมาก ทีนี้ผมก็มีวิธีแนะนำดีๆให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมถ้าหากว่า เราแลกโมดูลมาละที่ตรงกับสายตัวเองนะครับแต่ว่าเราเปิดมาเนี่ยอาจจะยังมีอันที่ไม่ถูกใจนะครับผมหรือว่ามันอาจจะหาออฟใดออฟหนึ่งที่เป็นเลเวล20 เหมือนผมยังไม่ได้เนี่ยผมแนะนำนะครับในตัวของร้านค้าแล้วก็ไปที่ร้านค้า Color มาที่ร้านค้า Honor Coin เนี่ยพยายามแลกกล่องโมดูลของสายอื่นมาให้หมดเลยเนาะใช้คำว่าแลกมาให้หมดเลยนะครับผมเราไม่ได้แลกมาเพื่อที่เราเนี่ยเอามาใช้งานแล้วก็นำไปเล่นในอาชีพอื่นๆนะแต่เราแลกมาเพื่อที่เราเนี่ยจะทำการเปิดโมดูลเหล่านี้นะครับผมเปิดแล้วเรานำไปย่อยนะครับเพื่อที่จะเอาเศษที่เราย่อยมาเนี่ยมาทำการแลกโมดูลสีม่วงที่ตรงกับสายของเราเพิ่มเติมนะครับแต่ถ้าหากว่ามีอันใดที่เราเนี่ยรู้สึกว่าเผื่ออยากจะย้ายไปอาชีพอื่นแล้วอยากจะเก็บไว้นะครับผมก็สามารถเก็บไว้ได้นะครับตรงส่วนนี้เนาะอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมย่อยอันที่เราเนี่ยไม่ได้ใช้งานออกไปก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาของตรงนี้แหละมาทำการแลกตัวของกล่องสาย ATK เพิ่มเติมนะครับแต่น่าเสียดายนิดนึงถ้าหากว่าเป็นโมดูลสีฟ้ามันอาจจะไม่ได้ในส่วนของเหรียญเอาไปแลกนะครับผมมันก็จะได้เป็นลูโน่ปกติแต่ถ้าเป็นสีม่วงก็คือแยกมาแล้วก็เอาไปแลกได้นะครับอันนี้ก็คือแยกไปเลยใช่ไหมแยกเสร็จนะครับผมก็ไปแลกกล่องที่ตรงกับสายของเรานะครับอย่างของผมเนี่ยใช้ตัวของ Attack ใช่ไหมได้มา2อันนะครับผมอ่ะก็แลกแล้วก็มาเปิดลุ้นดูนะครับผมว่า2อันที่เราได้มาเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยมันจะได้โมดูลอะไรนะครับผมอ่ะตรงนี้ก็เข้าไปที่หน้าโมดูลเลยนะครับผมได้มาเพิ่มไหมก็ได้ไม่ตรงสักเท่าไหร่นะครับผมอาจจะตรงสายแต่เลเวลอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับตรงส่วนนี้เนี่ยก็อาจจะต้องรอสัปดาห์ถัดไปเพื่อที่เราเนี่ยจะได้โมดูลตรงนี้เพิ่มเติมนะครับผมแต่ถ้าถามว่าเราเนี่ยไม่ทำให้อันใดอันหนึ่งขึ้นถึงเลเวล20 ได้ไหมอย่างตอนนี้ผมใช้ตัวของ Intelligent Boost อยู่ใช่ไหม Intelligent Boost อยู่ที่เป็นเลเวล5นะครับยังไม่ถึงเลเวล6มันต้องใช้อย่างน้อย16แต้มซึ่งเราอาจจะทำอันเนี้ยให้มันขึ้น16แต้มและถ้าหากว่ามันมีอันอื่นที่มันขึ้นถึงเลเวล10อะไรอย่างเงี้ยถามว่าใช้ดีไหม <laughs> ส่วนตัวก็ไม่ได้รู้สึกว่าใช้ดีนะครับผมว่าเน้นอันหนึ่งที่เป็นเลเวล5เนี่ยมันจะคุ้มค่ากว่าเพราะว่าออฟโดยส่วนใหญ่นะครับที่จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ต่างๆที่มีความสามารถที่สูงขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ตรงเลเวล5เนาะอย่างเช่น Strength Boost ที่เลเวล5บวกไม่สน PDEF เห็นไหมโจมตี Ignore PDEF หรือ Elite Strike ที่เป็นเลเวล5นะครับสร้าง damage แก่ Elite เพิ่มขึ้นนะครับผมหรือถ้าหากว่าเป็น Cast Focus ตรงเนี้ยเลเวล5ความเร็วในการได้ skill เพิ่มขึ้นนะครับตรงส่วนนี้เนี่ยที่เป็น option ตรงนี้มันค่อนข้างมี Impact กว่าการเพิ่ม ATK แค่ไม่กี่หน่วยนะครับมันจะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นมากกว่าในส่วนของตรงนี้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเวลาที่จะเลือกใช้อะไรนะครับพยายามเน้นให้ค่าหนึ่งอย่างน้อยเนี่ยขึ้นถึงเลเวล5ก่อนอีกค่าหนึ่งถ้าหากว่ามันดันถึงเลเวล6ได้เนี่ยก็จะดีมากๆนะครับหรือถ้าหากว่าใครดวงดีนะครับผมได้ค่าหนึ่งนะครับผม10กับ10และอีกค่าหนึ่งรวมเนี่ยได้16เนี่ยก็คือจะเจ๋งมากๆเลยนะครับในส่วนของตรงนี้นะมันจะทำให้ตัวของตัวละครเราเนี่ยเก่งขึ้นมากอ้อแล้วก็ที่สำคัญนะครับผม ยิ่งเลเวลโมดูลที่รวมกันสูงมากเท่าไหร่ มันจะทำให้ status พื้นฐานด้านขวาตรงนี้สูงมากขึ้นด้วยเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นอันนี้โมดูลของผมบวก 12 นะครับ กับอันล่างบวก 8 กับบวก 4 ก็ 12 เหมือนกัน รวมกันเป็น 24 มันบวกได้ 24 แต้มนะครับผมมันก็จะเป็น link effect ที่จะส่งผลในเรื่องของการเพิ่ม status ตัวละครได้อยู่ประมาณหนึ่งแต้มหนึ่งก็จะได้ตัวของ status 2 point นะครับ 24 แต้มก็จะได้ status รวมเนี่ยอยู่ที่ 48 point นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ได้สำคัญเท่ากับ option boost ตรงนี้ที่เป็น level 5 level 6 นะ พยายามให้ความสำคัญกับ option ที่เป็น level 5 level 6 ก่อนจะดีที่สุดนั่นเองนะครับ หลักๆในเรื่องของระบบโมดูลก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Blue Protocol:Star Resonance กันด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน